อ่ะ ข้ามฝั่งกันบ้างดีกว่านะคะ ไปที่ฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างค่ะ แฟนคลับเนี่ยแห่เป็นห่วงกันใหญ่เลยนะคะ หลังจากที่แฟนคลับพยายามจะอีเมลส่งคลิปไปที่ SM Entertainment นะคะว่า Winter แห่งวง aespa เนี่ยเขาเหมือนว่าจะถูกทีมงานแอบถ่ายอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ สี่สาว aespa นะคะเกิร์ลกรุ๊ปมาแรงจากค่าย SM Entertainment ร่วมสังกัดเดียวกับวง Super Junior เอ็กโซ เอ็น ซี ที แล้วก็ Red Velvet นะคะล่าสุดก็กลับมาขึ้นพาดหัวข่าวอีกครั้งกรณีที่แฟนคลับเนี่ยพากันอีเมลแจ้งเหตุไปยังค่ายต้นสังกัดของศิลปินค่ะ เนื่องจากว่าคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบของสี่สาววงนี้ล่าสุดนั้น มีช็อตที่ดูเหมือนว่าจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะได้ทำการแอบถ่ายวินเทอร์หนึ่งในสมาชิกของวงแบบที่เธอไม่รู้ตัว
โดยช็อตดังกล่าวครับ เป็นช่วงที่ Winter และก็ Karina ครับ leader ของวงกำลังให้สัมภาษณ์กับกล้องอยู่นะครับ แล้วก็ทีมงานชายคนดังกล่าวเนี่ยที่ยืนอยู่ทางฝั่งซ้ายก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนจะเปิดแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับ จากนั้นเดินมาหยุดตรงด้านหลังของ Winter นะครับ ไม่นานก่อนจะเดินไปทางฝั่งขวา จากตรงนี้ครับแฟนคลับพากันแคปช็อตปัญหาพร้อมกับซูมนะแล้วก็ส่งไปยังต้นสังกัดของศิลปินนะครับก่อนที่ทางค่ายเนี่ยจะมีแถลงตามมานะครับว่าแฟนๆไม่ต้องกังวล ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แอบถ่ายอะไรเลย ชายคนดังกล่าวเป็นหนึ่งในตากล้อง ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ทำการแอบถ่ายหรืออื่นใดตามที่แฟนๆกังวลนะครับขณะที่ Winter เองก็แฮปปี้กับการถ่ายแบบครั้งนี้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุไอดอล K-ป๊อปถูกทีมงานแอบถ่ายค่ะ รวมถึงกรณีที่มีการตั้งกล้องแอบถ่ายไว้ในสถานที่ถ่ายทำรายการดังๆ ก่อนหน้านี้หลายครั้งนะคะทำให้หลายคนเนี่ยก็อดจะกังวลไม่ได้เมื่อตัวคนก่อเหตุกับสมาชิก aespa ในครั้งนี้ก็ไม่ได้อธิบายให้กระจ่างแจ้งค่ะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ได้ทำการเปิดแอปถ่ายรูป แล้วก็ถือโทรศัพท์ต่ำๆไปหยุดอยู่ด้านหลังของวินเทอร์เหมือนกำลังจะถ่ายช้อนนั้นเนี่ยคือไปทำอะไรกันแน่ อืมก็พูดยากแต่ว่าทางค่ายถ้าเกิดว่าทางค่ายเขาตรวจสอบแล้วว่าคนนั้นเป็นทางทีมงานจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ อืม ใช่นะครับเพราะก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของศิลปินตัวเองให้ได้มากที่สุดแหละ
อืม
แต่ว่าดีนะดูสิ
ใช่ค่ะ
มีแฟนคลับคอยเป็นหูเป็นตาได้ตลอดเนอะ
อืมถูกต้องเลยโชคดีมากจริงๆ
<laughs> นะครับผม